สวัสดีครับเดินตามดวงโดยอาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิตนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงต้นคลิปนะครับจะพูดเรื่องของภาพรวมใหญ่ของดวงในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็จะแยกเป็นการเงินการงานความรักสิ่งที่ต้องระวังหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับการสะเดาะเคราะห์แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ไปทำอะไรมากมายเลยนะครับ ภาพโดยรวมนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับนับตั้งแต่วันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้เป็นวันแรกก็คือวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับหรือว่าเข้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของโอกาสวาสนาดีๆโชคลาภความสำเร็จของท่านเหมือนกับเป็นคนเริ่มตั้งไข่แล้วในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นการนับหนึ่งถึงสิบที่จะเกิดความสำเร็จได้นะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับหรือว่าช่วงของปีหกแปดนี้เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของท่านเดินผิดปกติอยู่นานแต่เผอิญว่าอยู่กับดาวราหู นะครับแล้วก็ไปเจอดาวพฤหัสไปเจอดาวมฤตยู การเดินผิดปกติของดวงดาวมันก็เลยทำให้ท่านมีโชคแบบไม่คาดฝันมีโชคแบบลึกลับได้โชคจากทางไกลได้โชคจากโซเชียลมีเดียนะครับได้โชคจากการขายของออนไลน์ได้โชคจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานในลักษณะแบบนี้ที่ผมว่ามารับรองว่าท่านมีโชคแน่ๆนะครับแต่ผมเทน้ำหนักให้กับโชค ที่ได้มาจากทางไกลนะครับแล้วก็โชคที่ได้มาจากช่องทางของการเดินทางการติดต่อประชาสัมพันธ์ ในทางไกลๆนะครับหรือว่าทางโลกโซเชียลมีเดียนะครับทางโลกแห่งอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาฟังรายละเอียดแต่ละอย่างกันนะครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการเงินก่อนณช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับการเงินของท่านถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆการเงินได้จากการเจรจาค้าขาย การเงินได้จากการติดต่อประชาสัมพันธ์ การเงินได้จากการพูดอย่างเช่น คุณเป็นพิธีกรแบบเนี้ยเป็นคนที่จะต้องใช้ไมค์เป็นคนที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยคำพูดเป็นนักขายทางด้าน การใช้คำพูดแบบนี้นะครับอาชีพเหล่านี้ จะส่งผลให้คุณมีการเงินที่ดีในช่วงของเดือนกุมภานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าไปบวกกับดาวประจำตัวที่เป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเงินอยู่แล้วมันจะโดดเด่นและเบิ้ลกันทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินของคุณทำไมมันดีจังในช่วงนี้ แต่ในขณะเดียวกันในเสียมีดีในดีมีเสียนะครับเผอิญว่ามีดาวพระอังคารดาวแห่งบุรุษแห่งสงครามนะครับดาวแห่งเขาเรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์มาทำมุมทำให้คุณเสียหายเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าอ้าวไหนบอกว่าการเงินดีโชคลาภดีแล้วอยู่ดีๆพูดว่ามีดาวบาปพระเคราะห์มาส่งเสริมมาส่งความเสียหายกับการเงินก็มันมีจริงๆแต่ประเด็นคือว่าในเมื่อท่านมีลาภแล้วท่านฟังคลิปแบบนี้จาก อาจารย์หมอดูต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องจัดการการเงินในมุมของตัวเองเขาบอกว่าดีแต่มันก็จะมีเหตุที่ไม่ดีนั่นคือได้มาแล้วหมดไปในเมื่อท่านฟังแบบนี้แล้วท่านก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้ ทีนี้ ทางนักพยากรณ์ต่างๆนะครับหรือตัวผมเองหรือคลิปนี้ก็จะมาช่วยแก้ไขมาช่วยบอกทางว่าทำยังไงการเงินถึงดีขึ้นแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้มันเสียหายนะครับมีแบบนี้เลยทำได้หรือไม่ได้ลองพิจารณาตัวเองดู หนึ่ง หยุดออกสังคมในช่วงนี้ก่อน หยุดซื้อของที่ตัวเองอยากได้ หยุดซื้อของที่ของของนั้นเป็นของสิ้นเปลือง ใช้ไปก็หมดไปแบบนี้นะครับห้ามเอาเงินไปลงกับรถมอเตอร์ไซค์ห้ามเอาเงินไปลงกับการซ่อมรถการแต่งรถเด็ดขาดห้ามเอาเงินไปซื้อรถใหม่ ห้ามจ้างช่างที่คุณไม่คุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้หยุดไว้ก่อนอะไรเสียหายถ้าทนได้วางไว้ก่อนมีโอกาสเสียเงินเรื่องของคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องอะไรการพูดการด่า ถ้าท่านโดนจะโดนเรื่องของการ หมิ่นประมาท ใครเขาจะโพสต์อะไรไปดูข่าวอะไรแล้วรู้สึกหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้ มืออยากจิกลงไปบนแป้นพิมพ์หยุด เพราะมีโอกาสที่จะเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นประมาททางคำพูดทางวาจาหรือการพิมพ์ทางโลกโซเชียลจะเสียเงินอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องนี้พยายามกลั่นกรองตัวเองตั้งสติเยอะๆเลยแต่ผมเชื่อว่าชาวราศีพฤษภทำได้เพราะว่าเป็นคนที่ชิลอยู่แล้วนั่นคือการปาดหน้ากันบนถนนการวิวาทะกันบนถนนท่านมีโอกาสแพ้สูงนะครับเพราะฉะนั้นนับหนึ่งถึงสิบคิดซะว่ากูกลับไปหาลูกหาเมียดีกว่าไปนอนดูซีรีส์ให้สบายใจดีกว่านะครับช่างมันปล่อยมันมันจะได้ไม่มีปัญหาการเงินนะครับมันจะได้เป็นแค่ประโยคแรกของคลิปนี้คือคุณมีโชคลาภเรื่องการเงินนะโอเคไหม ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีพฤษภ เป็นดาวราหูดาวราหูนะครับมาส่งในเรื่องของโชคลาภให้กับท่านเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะทำอะไรสิ่งใดก็แล้วแต่ทำให้เต็มที่ทำด้วยความอยากอย่างเช่นอะไรไม่รู้ไปหาข้อมูลอยากจะทำก็ต้องอยากหาข้อมูลหาข้อมูลเจาะลึกทำอะไรทำให้ลึกทำให้จริงทำให้ แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขาการงานท่านถึงจะดีนะครับแล้วท่านจะดียาวไปถึงนู่นเลยพฤษภาไปแล้วอีกปีกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีพฤษภมันเป็นเรื่องของการรู้ลึกรู้จริงถามอะไรตอบได้แบบนี้แบบอับดุลเลยทำให้ได้แบบนั้นเลยนะครับและช่วงนี้ดาวเสาร์ที่มาจากเรือนภพสุภะแปลว่าเรือนแห่งความสำเร็จเรือนแห่งความก้าวหน้านะฮะมาอยู่ในภพกรรมะหรือว่าภพการงานภพการกระทำให้กับท่านสิ่งดีของดาวเสาร์คือท่านจะมีความอดทนในหน้าที่การงานสูงโดนดุโดนด่าโดนว่ากูก็เก็บน้ำตาไว้เจ็บช้ำในอกแต่ก็อดทนทำไปดาวเสาร์เนี่ยมันไปจรอยู่ในภพที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงเกี่ยวกับคนสนิทเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านทำอยู่ในหน้าที่การงานมันก็จะมีคนช่วยแบบใหญ่ๆโตๆมันก็จะมีคนคอยสนับสนุนของเราในแบบใหญ่ๆโตๆนะครับแต่ในเสียมีดีในดีมีเสียนะครับดาวเสาร์ดันไปเจอกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นคู่ผ่าตัดคู่ศัตรูคู่การแก้ไขคู่แห่งการเหน็ดเหนื่อยดาวพระอังคารมาจากเรือนเสียหายที่ชื่อว่าวินาศทางโหราศาสตร์ไทยแปลว่าปุบปับฉับพลัน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพ่อแม่ใครที่มีญาติพี่น้องใครที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านป่วยไม่สบายอยู่ช่วงนี้ ก็จะต้องระวังด้วยนะครับการเงินก็ดีการงานก็ดีแต่อาจจะเสียหายเรื่องผู้ใหญ่คนที่เคารพนับถือคนที่เขาช่วยเราเนี่ยอาจจะช่วยเราไม่ไหวต้องช่วยตัวเองอาจจะป่วยเจ็บไข้หายห่างจากเราไปนะครับหรือว่าอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศย้ายถิ่นฐานแบบนี้ท่านก็จะเกิดอารมณ์รู้สึกว่าคนเคยช่วยมันหายไป ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยแม้ว่าการงานการเงินดีแต่ว่าบางครั้งก็ต้องเฉือนเนื้อตัวเองนะครับมาซ่อมมาสร้างมาแก้ไขคนที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ท่านก็มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินเข้าไปซื้ออยู่ซื้อยาพาเข้าไปหาหมอเสียค่าลงค่ารถพาไปโรงพยาบาลแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องระวังแล้วก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลทำไปเถอะนะครับเพราะว่าการเงินดีการงานดีท่านก็มีกำลังในการแก้ไขในการช่วยเหลือกับปัญหาต่างๆหรือคนในครอบครัวท่านนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะ ต้องระวัง ระวังเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องปากเสียงเรื่องเขา ไปเจอสังคมเขาเราหึงหวง เราไปเจอสังคมเราเขาก็หึงหวง มีปัญหาสลับกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นใจเย็นๆต่อกัน เตือนเรื่องเดียวนะครับเรื่องคำพูดและวาจาที่มันหนักๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วนะครับดาวประจำตัวเกี่ยวกับความรักของคุณ มันคือดาวพระอังคารมันแปลว่า การอยู่กันแบบเพื่อนการแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยใครลำบากคนนั้นช่วยใครดีกว่าอุดหนุนกันช่วยเหลือกัน การวิวาทะต่อกันการพูดคำแรงๆต่อกันมันไม่เหมาะกับชาวราศีพฤษภ ผมไม่ได้บอกว่าแฟนของชาวราศีพฤษภจะแรงกว่ามันเป็นการเกื้อกูลกันลักษณะของการอยู่เป็นเพื่อนร่วมชีวิตเป็นคนรักด้วยเป็นเพื่อนร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวาจาคำพูดอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยเวลาแตกมันแตกเลยนะครับมันจะกลายเป็นเพื่อนกันอย่างเดียวความรักมันจะหายไปส่วนใครนะครับ ที่ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองหมายความว่าแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วไปอยู่บ้านของเขาสิ่งที่ต้องระวังณช่วงนี้ทางด้านความรักคือ การกระทบกระทั่งกับพ่อแม่เขาหรือญาติพี่น้องเขาหรือคนในบ้านหรือคุณเข้าไปเกี่ยวดองสัมพันธ์กับหน้าที่การงานในครอบครัวเขาสมมติว่าเขาทำเป็นเรื่องกงสีแบบเนี้ยคุณก็จะมีปัญหาแหละหรือว่าเขาทำงานอะไรอยู่คุณเก่งกว่าคุณไม่เสนอแนะแนวทางไปยุ่งกับเขาแบบเนี้ยบอกได้เลยว่าวินาศแน่ๆนะครับไม่ต้องมายุ่งเลยอยู่เฉยๆไม่ต้องออกข้อเสนอแนะชี้แนะแนวทางพ่อครับอย่างนั้นดีไหมแม่ครับดีไหมอะไรแบบนี้ไม่ต้องนะครับ ชาวราศีพฤษภใช้แบบนี้เลยเวลามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนนะครับก็ครับพ่อโอ้ดีครับโอ้สุดยอดตามสไตล์ของคุณอะนิ่มๆชิลๆสบายๆไม่ต้องมายุ่งกับใครเลยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ท่านจะต้องระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับความรักนั่นก็คือการออกสังคมการที่จะต้องไป present งานขายของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเดินทางใครลูกค้าสวยๆหล่อๆอดใจไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์กุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกะลุกกุ๊กกูอะไรก็แล้วแต่ และยิ่งชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับตัวเองมากนะครับลุกขึ้นมา แต่งหน้าลุกขึ้นมาทำผมลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่เสน่ห์ท่านแรงเหลือล้นเพราะฉะนั้นการพูดจาการทำสิ่งใดมันก็ดูเท่ไปหมดเลยนะครับระวังจะมีปัญหาเรื่องของความรักอันนี้ตักเตือนไว้สุดท้ายปลายทางนะครับเรื่องของอันตรายต่างๆโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าปัญหาและอุปสรรคของชาวราศีพฤษภมีแบบนี้นะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเด็กก็ลงเรือพายเรือเล่นน้ำอันนี้ต้องระวังถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ระวังเกี่ยวกับธาตุน้ำทั้งหมดการกินการดื่มอะไรเข้าไปเป็นพิษแบบนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปนึกถึงขนาดโดนยาพิษไม่ขนาดนั้นนะครับ ต่อไปในเรื่องของการโดนหลอกเสียหายเรื่องการเงินช่วงนี้ชาวราศีพฤษภอาจจะโดนพี่มิตรหลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นใครโทรมาใครฮัลโหลมาก็รับฟังไว้แล้วก็พิจารณาดีๆอย่าไปกดลงกดลิงก์อะไรที่ส่งมานะครับบอกตั้งแต่ต้นแล้วท่านระวังจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายเรื่องของทางโลกโซเชียลนะครับไปกดไปอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นภัยกับตัวเองได้นะครับทีนี้มาถึงเรื่องลึกลับกันบ้างนะครับชาวราศีพฤษภใครที่ชอบเล่นของใครที่ชอบ สวดมนต์บทแปลกๆใครที่ชอบมีอะไรพฤติกรรมแปลกๆเกี่ยวกับสายมูนะฮะระวังโดนของถ้าเชื่อนะระวังโดนของไปถอนของซะระวังโดนสิ่งแปลกปลอมในอากาศใครไม่รู้ละเขาส่งมาแล้วผ่านตัวเราพอดีแบบเนี้ยต้องระวังเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพฤษภต้องมีของป้องกันตัวไว้ถ้าไม่มีเลยนะครับก็แค่สวดมนต์บทป้องกันภัยไว้คาถาชินบัญชรเหมาะสมกับท่านที่สุดการให้ทานเกี่ยวกับยารักษาโรคการให้ทานทำทานเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์การให้ทานทำทานเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์การให้ทานทำทานเกี่ยวกับคนแก่ดีมากๆครับนี่คือภาพรวมใหญ่ของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็เจาะให้เป็นเรื่องๆให้ใครที่เชื่อใครที่ชอบนะครับฟังไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่กันแล้วก็กดติดตามนะครับใครที่ไม่เชื่อฟังไว้ให้เป็นเรื่องสนุกๆแล้วก็ลุ้นกับชีวิตกันเอาเองนะครับวันนี้ผมอาจารย์นันท